ลีโอเนล เมสซี่ครับออกมาเปิดเผยแล้วครับว่าเทคนิคในการยิงจุดโทษกับลิวาโควิชครับในเกมที่อาร์เจนตินาเจอกับโครเอเชียครับเขาบอกว่าก่อนเกมครับลีโอเนล เมสซี่ไปศึกษาเรื่องของการเซฟจุดโทษของลิวาโควิชกับพวกเอมี่มาร์ติเนสหรือแม้แต่ลูลี่นะครับที่เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งและมือสองของทีมชาติอาร์เจนตินาครับว่า ลิวาโควิชชอบเซฟยังไงเขาก็เลยบอกว่าลิวาโควิชเนี่ยมักจะชอบรอจังหวะเพื่ออ่านทางคนยิงจุดโทษว่าจะยิงไปทางไหน เมสซี่ก็เลยบอกว่าการยิงจุดโทษลิวาโควิชเนี่ยต้องใช้ระยะที่สั้นลงและยิงให้ไว นั่นก็เลยทำให้เมสซี่เนี่ยไม่ได้ถอยไกลมากหรือไม่ได้ยิงสไตล์แบบยึกยักเหมือนผู้เล่นบางคนและลิวาโควิชก็จะเซฟได้ เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่เราได้เห็นในลูกจุดโทษของเลโอเนลเมสซี่ในเกมที่เจอกับโครเอเชียต้องบอกว่าเป็นลูกจุดโทษที่โคตรโหดมากๆครับยิงแรงและก็คมกริบครับซึ่งมันก็ไม่ง่ายจริงๆครับสำหรับลูกยิงแบบนี้ ปกติถ้าใครได้ดูเมสซี่บ่อยๆเนี่ยจะเห็นว่าเมสซี่จะยิงแบบเล่นทางแบบแปรแบบลูกต่ำๆเบาๆไม่ได้แบบ ยิงแรงอะไรมากครับแต่โหเกมนี้ครับที่เจอกับโครเอเชียล่าสุดครับต้องบอกว่ายิงดีจริงๆครับสำหรับเลโอเนลเมสซี่และการศึกษาคู่ต่อสู้แบบนี้ครับต้องบอกว่านี่แหละครับคือระดับมืออาชีพครับ ไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งแต่อย่างใดครับแต่ก็ต้องศึกษาคู่แข่งด้วยครับ พรแสวงก็ต้องมาคู่กับพรสวรรค์เมสซี่อาจจะมีพรสวรรค์ดีแล้วครับแต่สุดท้ายก็ต้องแสวงครับว่าลิวาโควิชเป็นผู้เล่นแบบไหนและเราจะเอาชนะคู่ต่อสู้แบบนี้ยังไงเนี่ยครับคือสิ่งที่เมสซี่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ครับก็คงจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่นักเตะคนอื่นๆนะครับในการศึกษาคู่แข่งแต่สุดท้ายครับต้องไปรอดูครับว่าเลโอเนลเมสซี่จะสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกหนนี้ในการเล่นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขาได้หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามกันในคืนวันอาทิตย์นี้ครับเวลาสี่ทุ่มครับเจอกับฝรั่งเศส